สวัสดีค่ะ พามาชมอาหารคลีนนะ อันนี้คือ ขนมปังคีโตนะคะไร้แป้งไร้น้ำตาลนะคะคุมน้ำหนักแบบ ketogenic นะคะ อันนี้จะเป็นเค้กนะคะ เราต้องเลือกเป็นด้วยนะคะทุกคนค่ะ เราต้องเลือกเป็นด้วยนะคะ อันนี้ 69 บาทนะคะ เราต้องดูด้วยเนี่ย อันนี้คือน้ำตาล มีโปรตีนเท่าไหร่นะคะ มีน้ำตาลเท่าไหร่ แล้วก็มีแคลเท่าไหร่ อันนี้คือแคลก็คือ 22233 นะคะ ต้องเลือกนิดนึงนะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะ ทั้งหมดก็จะมีเยลลี่นะคะ เดี๋ยวเขาจะพาไปดู ขนม อันนี้ก็จะมีขนมนะคะ ร้านนี้จะมีทั้งคลีนและไม่คลีนนะคะ นี่ทุกคนน่ากินมาก มีตะโก้ วันนี้พามาชมของหวานนะคะ นี่ฮารุชอบมากที่สุด วันนี้จะยอมตะบะแตกนะคะ คือขนมเทียนนะคะ ขนมเทียนไส้ฮารุชอบไส้เค็มฮารุจะไม่กินไส้หวาน ฮารุจะชอบไส้เค็มไม่ชอบไส้หวาน นี่ ทุกคนค่ะ สีสัน น่าทานมาก มีตะโก้เผือกด้วย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ข้าวเหนียวแก้วใบเตยนะคะ อันนี้ฟักทอง นี่ยั่วๆ อันนี้ขนมอะไรอ่ะ ขนมชั้น ขนมเธอ อะไรคือขนมชั้นขนมเธอ คืออะไรอ่ะ ขนมชั้นขนมเธอ อุ๊ย อันนี้ต้องลอง อันนี้จะต้องลองไปกิน อันนี้ขนมกล้วย กล้วยอะไร กล้วย โฮแกนนะคะ แล้วก็นี่ค่ะทุกคนค่ะ ยั่วๆด้วยขนมหวานนะคะ อันนี้ยั่วๆด้วยขนมหวาน อันนี้คือฮารุชอบ เป็นข้าวเหนียวหน้ากุ้ง แต่ฮารุไม่ชอบข้าวเหนียว แต่ฮารุไม่ชอบหน้าเนี่ยค่ะ หน้าปลาแห้งอ่ะ เนี่ย มันจะมีน้ำตาล มันจะมีเกล็ดน้ำตาลกรอบๆอยู่ด้วย อันนี้ดู โอ้ยทุกคนขา อันนี้น่ากินมาก ทุกคน มันน่ากินมากเลยอันนี้ แล้วนี่คือของโปรดของฮารุคือขนุน แต่อันนี้น่ากินมากนะคะทุกคนค่ะ อันนี้น่ากินมาก อันนี้ฮารุขอถ่ายของหวานก่อนนะคะ ขอเป็นคลิปของหวานก่อนนะคะทุกคน คลิปของหวาน อันนี้ข้าวต้มมัด มัดจริงๆ อันนี้หมั่นโถฮ่องเต้ อันนี้ขนมชั้น แต่ฮารุงงไอ้ตัวเมื่อกี้เนี่ยค่ะ อันเนี้ยน่ะ อันเนี้ยเนี่ย อันเนี้ย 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 ขนมชั้น ขนมเธอ เพื่อสุขภาพหวานน้อย กะทิสด อันนี้ต้องจัดนะคะ อันนี้ต้องจัด อันนี้คือสับปะรดกวนค่ะ อันนี้ข้าวตัง ข้างบนนี้เป็นข้าวตังนะคะ โอเค ทุกคนค่ะจบด้วยขนมนี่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 มีขนมต้มสีสวยมาก ขนมต้มมะพร้าวฉีกนะคะ แล้วก็อาตายแล้วจะลดน้ำหนักแต่พามาดูของหวาน เสร็จแน่งานนี้บ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะคลิปขนมหวานนะคะ อันนี้คลิปขนมหวานนะคะบ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีกนะคะ เพราะว่าวันนี้จะรู้จะวันนี้รู้ต้องมาซื้ออาหารคลีน นะคะ เข้าบ้าน เพราะว่าในตู้เย็นหมดแล้ว เป็นอาหารแช่แข็งนะคะ เป็นแม่บ้านอาหารกล่องกับอาหารถุงบ๊ายบายนะทุกคนค่ะบ๊ายบายกันด้วย นะคะ อันนี้นะขนมเปี๊ยะไข่เค็มนะคะ สวยๆนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ